แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ กับตอนที่17นะครับผม เอ๊ะ เขาจะทำยังไง ยา ฟังนะ เมื่อข้าบอกให้วิ่งก็วิ่งไปที่ทางออกรอข้าอยู่ตรงนั้น เด็กน้อยรับกำปั้นของข้าไปซะ ยา ติง เฮ้ย เจ้านี่ความแข็งแกร่งของมันเหมือนกับหมีจริงๆแบบนี้แย่แน่ๆเป็นอะไรไปติง เชื่อเอ๊ะ จึงฟึงปุ่ม ช่างเป็นพลังที่แปลกมากเอ้ยเอื้อแก ตอนนี้แหละไปเร็ว เอื้อ เขามีศิลปะการต่อสู้ขั้นสูง แต่การเคลื่อนไหวและการปรับตัวของนายสุดยอดเลยนะ เจ้านี่มีผิวหนังที่หนามากมาย ยากที่จะต่อสู้กับเขา จี้หยุด จะไปไหน แกน่ะทำตัวเป็นฮีโร่งั้นเหรอ ข้าจะจัดการแกเอง แกตี ยา ถ้าแกตายผู้หญิงคนนั้นก็หนีไปไม่ได้แล้วพลังขั้นที่3ราชาแห่งหมี ยาไอ้หนูโสโครกคอยดูพลังของข้าที่จะฆ่าเจ้าให้ดี จัดการข้า อย่าโม้ไปเลยนะ ยาย ไฟนิรันดร์ ยี่รับไปซะตี ยายยายายายโชโช ชิง ตูฟิว ภูเขาเหล็กเฮ้อีกแล้ว แกนี่โง่มากเลยที่ใช้ท่าเดิมถึง2ครั้งติดๆกันน่ะ ฮ่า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  ข้าทำไปเพื่อให้แกสับสนยังไงล่ะเอ๊ะแกจะทำอะไร ไอ้ ไม่ดีแล้วหินในถ้ำมันพังลงมา ตึกเอื้อ ไม่ ตึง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 ตุ้ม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  เจ้านี่มันคงไม่ตายง่ายๆแน่ แต่เราไม่ต้องการที่จะการเจ้านี่แค่ต้องการอยู่ไว้เท่านั้น ตี แกทำแค่นี้จัดการข้าไม่ได้หรอกถ้าข้าหลุดไปได้แกไม่รอดแน่ ไม่มีครั้งต่อไป เป็นแกต่างหากที่ต้องตายไอ้เวรเอ้ย <laughs> ลาก่อน ข้าจะต้องจัดการเจ้าให้ได้ เอ๊ะ รอนานไหม นายโอเคไหม เจ้าพวกนั้นล่ะ ไม่เป็นไรแล้ว แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ ไปกันเถอะ เอ๊ะ ทำไมนายถึงถือดาบไว้ในมือล่ะ ข้าหยิบติดมือมาน่ะ เผื่อมันจะมีประโยชน์ ชิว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  เราแค่รู้สึกว่ามีลมหายใจอยู่นอกถ้ำ หลังจากนั้นไม่นาน หมดแล้วล่ะ เอ๊ะ เหลือเชื่อ นายจัดการกับพวกนักฆ่าได้ง่ายๆเลยเหรอ แต่ นักฆ่าพวกนี้มีมากมายจริงๆ พวกเขาเป็นใคร เป็นคนของใครกัน ตอนที่ 18 นะครับ พิษในร่างกายของเธอถูกระงับแค่ชั่วคราวเท่านั้น เราต้องรีบไปหาวัตถุดิบมาทำยาแก้พิษ สำหรับวัตถุดิบของยานั้นข้าได้ลองค้นหารอบป่าแถวนี้ดูแล้ว เราต้องพยายามมองหาดีๆ เดี๋ยวก่อน ซุ่มโจมตีงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น เจี๊ยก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  นั่นมันลูกลิงนี่ เจี๊ยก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  ลูกลิงภูเขา มันชอบขโมยสมบัติ เป็นสัตว์ที่หวาดกลัวแทบทุกๆอย่าง เก่งมากในการหาและทำน้ำอมฤต โชคดีที่มาเจอเจ้านี่ เราจะได้หายาถอนพิษสำหรับเธอได้ เจี๊ยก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  มันหนีไปแล้ว ไม่ปล่อยให้หนีหรอก ก่อให้แน่นล่ะ ได้ ชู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  ลิงพวกนี้เป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ได้เร็วมาก แม้แต่พวกระดับสูงก็ยังตามไม่ทัน เจี๊ยกเจี๊ยก เขาสามารถไล่ตามได้ทั้งที่อุ้มเราอยู่ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเฮ้ ไม่ดีแน่ ข้างหน้าเต็มไปด้วยพวก monster สัตว์ประหลาดพวกนี้ น่าจะบ้าคลั่งแล้ว น่ากลัวยิ่งกว่าพวกมนุษย์อีก ลองหาทางอื่นไหม ไม่เป็นปัญหาหรอก ผ่านไปตรงๆนี่แหละ ชินไฟมันอันตรายไปนะ ยาชุชุงชุงฟู ชง ชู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  สัตว์พวกนี้มันขวางข้าไม่ได้หรอก เดินเงาอำพรางชูชูชู ฟุบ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  monster ทำอะไรไม่ได้เลย เขาเคลื่อนไหวได้แม่นยำมาก เอาล่ะ ข้าจะเร่งความเร็วหน่อยนะ เอ๊ะ นายยังจะเร็วขึ้นได้อีกงั้นเหรอ ชิวฟูฟู ชุบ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 ชิว ตรงนั้น มีรังของลิงอยู่ชิง ในที่สุดเราก็เจอ เอ๊ะ อันตราย แพ้แปะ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  จึงปูมฮึบ ขอบใจนะเจ้าแพะตัวน้อย ฟู แล้วเจ้าจ๋อไปไหนแล้ว ข้ากำลังมองหาน้ำอมฤตอยู่ น้ำอมฤตอาจจะอยู่ในรังของมัน ฉันขอดูก่อน ชึ่งฟูฟุง เหมือนจะไม่มีนะ เสียเวลาเปล่าจริงๆ ฉันคิดว่าฉันสามารถหายาได้ทุกประเภทบนโลก นายทำอะไรนะ่ะ ชินไฟ นายกำลังหาอะไรอยู่ ในที่สุดก็เจอสักที นี่คือยาที่ดีที่สุด จะต้องประมูลได้ราคาสูงแน่ๆ น้ำอมฤตในตำนาน เขาไปรู้เรื่องของลิงได้ยังไง หมอนี่ซ่อนอะไรไว้กันแน่ สองอันก็เพียงพอแล้ว เราควรรีบออกจากที่นี่ก่อน ว้าว นี่คือยาที่ทำมาจากน้ำอมฤตที่สามารถเพิ่มความสามารถทางร่างกายและยังล้างพิษได้ เพียงแค่ฉันดื่มมันก็กำจัดพิษได้ทันที เอาละชิง กลิ่นหอม กลิ่นของยา อ่อนๆไปทั่ว มอนสเตอร์ได้กลิ่นแย่ ไม่ดีแน่ แผ่นดินมันแผ่นดินไหวตึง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  แย่ กลิ่นของมันดึงดูดพวก monster เข้ามา เฮ้ยเฮ้ย ทำไงดีล่ะ ข้าก็อยากจะปล่อยพวกมันไปนะ แต่เธอเป็นคนพาพวกมันมาเอง เฮ้ยเราควรทำยังไงดี พวกมันเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ ข้าต้องจัดการพวกมันทั้งหมด ไฟนิรันดร์ กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ